นี่หน้าตา
วันนี้ภารกิจของพวกเราก็คือ การตามล่าหาปลาอะไรวะปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับ
จะเป็นในบ่อนะครับบ่อหอยแครงเราจะมาตามหาปลาจิ้มฟันจระเข้กันว่าจะมีไหมว่าจะไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งและจะดูว่าเราจะช้อนในบ่อเนี้ยบ่อหอยแครงเราเนี่ยจะเจอปลาอะไรบ้าง โอเคไหม
โอเคครับ
ลุยเลยเริ่ม
ไปไหน
นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
อันนี้เป็นปลาตะกับหรือบางที่ ได้ปะได้ปะ
เฮ้ยมาพี่
ปลาอะไรปลาอะไร
เฮ้ยปลาอะไรอะ
ไหนได้ปลาอะไร
เฮ้ยปลาอะไรอะ
อันนี้ปลาเกล็ดข้าวเม่าปลามา
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
อันนี้เป็นตัวตืด
โอ
ตัวตืดห้รือหนอนริบบิ้นอะ
ที่มันชอบพ่นใหญ่ปะ
ไปดู ใช่ใช่ใช่มันแต่มันพ่นไปแล้วอุ้ย
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงมันพ่นแล้ว
นี่ไงพ่นแล้วครับ
นี่ไงเห็นเหมือนปลาดุกเลยอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เป้า
ใช่ปะ
เอ้ยใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทะเล
ลูกปลาดุกทะเลไป
จั่วไปเลย ได้ปะ
ได้ไหมได้ไหม
มาดูดิมาดูดิได้อะไรปะ
ดูดิ
เฮ้ยนี่ไงไอ้เคจิ้มฟัน
อะไร
ไอ้ มาดูนี่เคจิ้มฟัน
อะไร
นี่หน้าต่างนี้ปล่อยไปเลย
ไป
ไป เวจัดมาอีกแล้วครับปลาตะกับ เราจะมาเล่นกันตรงนี้
ไป
ได้อะไรวะดูดิ
ตัวอะไรฮะ
ไปจ่ายดิได้อะไรมั่งหู
วู
เต็มเลยเต็มเลย
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ตัวอะไร
โอ้รอบนี้ได้อะไร
อุ้ยเฮ้ย
ปู เฮ้ยปู
ปูอะไรฮะ
กระตอยปูกระตอย
ปูกระตอย
ใช่
เห็นไหม
ไปเลย
ไป
เราได้ปลาเข็มแต่ตัวนี้เราจะปล่อยไป
ไป
เฟสเป็นไงวันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จฮะ
เราได้ปลาไอ้เคจิ้มฟันไอ้เคไปกี่ตัว
ได้ไปประมาณ
สองสามตัวนะสองสามตัว
2-3 ตัวฮะ
ถือว่าได้อยู่